สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวยทรงหรูดูดีมีเสน่ห์หนึ่งคันนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับมาแล้วมาอีกแล้วนะครับ Nissan Cefiro ปี 2000 นะครับตัวนี้ 2.0 ออโต้น้ำมันล้วนนะครับหน้าเดิมๆหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับรับประกันเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างใช้งานได้ปกตินะครับสีดูสวยครับไม่น่าเกลียดมีริ้วรอยนิดหน่อยนะครับตามการใช้งานไปดูรถทดลองขับได้เลยครับรถอยู่ที่พระราม2เทียนทะเลนะครับทรงสวยดูดีแล้วก็มีเสน่ห์นะครับรุ่นนี้ลองชมดูได้ครับสไตล์หรูนะครับของ Cefiro กว้างขวางนั่งสบายนะครับนี่นะครับ Cefiro ก็จะมีไฟเลี้ยวตรงข้างๆล้อนะครับเวลาที่เราเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาในตอนกลางคืนนะครับมันก็จะมีไฟส่องสว่างออกมานะครับก็ดูดีครับแล้วก็ดูสว่าง ตัวใหม่ๆยังไม่มีแบบนี้เลยนะครับลองคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดดูเพิ่มเติมได้ครับคันนี้สวยครับดูดีครับดูทรงซะก่อนนะครับน่าขับมากๆเลย 63,000 บาทนะครับราคานี้เจรจาต่อรองดูนะครับแจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดดูได้เลยครับสวยสมบูรณ์ครับภายในก็ยังดูดีครับใช้งานได้ปกติทุกจุดนะครับมีไฟส่องสว่างขึ้นให้ด้วยนะครับตอนกลางคืนสวยสมบูรณ์ครับแบบนี้เลยครับเบาะก็ยังใหม่อยู่นะครับไม่ดูเก่าหาไว้ใช้งานนะครับราคาแบบนี้เจรจาต่อรองนะครับสำหรับคนที่ชอบและเข้าใจนะครับราคาประมาณนี้นะครับไปเช็ครถไปตรวจสอบสภาพนะครับก็จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับกว้างขวางนั่งสบายนะครับช่วงล่างนิ่งเงียบนะครับภายในเก็บเสียงได้ดีนะครับสำหรับ Cefiro มีรูปมาเยอะนะครับลองชมลองเช็คดูได้ถ้าชอบถูกใจรีบโทรเจรจานะครับอยู่ใกล้ไปทดลองขับเลยครับสวยสมบูรณ์นะครับอย่าลืมเข้าไปศึกษาหาข้อมูลได้ครับในแฟนเพจแฟนคลับของ Cefiro นี่แหละครับวิ่งมาโดยประมาณ 160,000 นะครับใครที่สนใจหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับอะไรที่ไหนมีช่างที่ไหนเก่งอู่ถูกๆอยู่ที่ไหนนะครับไปเรียนรู้ศึกษาได้ในแฟนเพจเลยครับนี่เลยครับสวยสมบูรณ์แบบนี้นะครับถ้าใครกำลังเล็งหารถไว้ใช้งานนะครับ สำหรับ Cefiro ก็จะได้ทรงนะครับได้สภาพได้ปีนะครับสำหรับตัวนี้เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบสนใจในราคา 63,000 บาทท่านได้รถคุณภาพระดับ VIP นะครับตอนนี้เปิดไว้ 63,000 บาทนี่แหละครับรีบตัดสินใจนะครับมีมาคันเดียวสภาพภายในดูใหม่มากๆสังเกตที่พรมครับใหม่เอี่ยมเลยลองชมลองเช็คนะครับ Central Lock Airbag ABS นะครับสิ่งอำนวยความสะดวกพอมีสวยสมบูรณ์พร้อมใช้ครับในราคาแบบนี้สำหรับคนที่ชอบนะครับรับรองว่าถูกใจแน่นอนสวยสมบูรณ์มากๆนะครับภายในเป็นเบาะหนังเดิมเนียนๆแบบนี้ภาษีขาด 6 มีนาเลยครับสวยสมบูรณ์ไปดูรถทดลองขับตัดสินใจได้แน่นอนนะครับจะพาเพื่อนพาช่างไปช่วยตรวจสอบก็ได้ครับจะได้มั่นใจและอุ่นใจสบายใจนำรถไปใช้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับหวังว่าคันนี้จะสวยถูกใจนะครับเดิมๆนะครับหน้าเดิมซ้ายเดิมขวาเดิมหลังเดิมหมดครับไปดูรถตรวจสอบสภาพได้เลยครับหาไว้ใช้งานก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับแนะนำให้ศึกษาอู่เฉพาะนะครับก็จะทำให้ท่านใช้งานได้อย่างสบายใจนะครับสำหรับเซฟิ